เอาพี่มอย
อ๋อว่าไง
พี่พี่สนใจไหมพี่อะไรแบบเนี้ย
ไม่สนใจครับมามาดูเฉยครับ
แกไม่รู้เว้ย
ไอ้โจ๊กเกอร์มึงเลขอะไร โจ๊กเกอร์มึงเลขอะไร
หกห้าเจ็ด
น้องน้องผมมีหนึ่งพันอยากลั่นนะครับ
อ้าวพร้อมลั่นอีกในบัญชีครับ
น้องผมมีตังค์ในบัญชีเป็นแสนเลยครับอยากลั่น
พี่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 รักรีบพี่เห็นพี่ต๊อดไหม
นี่ไง
ไข่
นี่ไงใครคือต๊อด
ไข่ไข่พี่ต๊อด
เห็นไหม คุยเรื่องอะไรกับเขา
พี่แย่พี่แย่พี่แย่อยู่ไหมครับพี่แย่
เนี่ยพี่แย่ยืนเต้นอยู่นะครับ
อืม
น่าจะ เต้นเพลินไปหน่อย
พี่ใหญ่ midnight อ่ะนะ
เออพี่ใหญ่ midnight
โอ้ยเหี้ย กูนี่แสบจัดเลยมึงดูกูแสบดิ
พี่แย่ไม่ชวนเขาคุยหน่อยเหรอพี่ชายผม เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้
มีจ็อกเกอร์ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวค่อยตอบดีกว่า เขาพิมพ์มาแล้วอะ
ไอ้โจ๊กเกอร์มันนี่เป็นมึง
นะหนูไม่เกี่ยวนะ
คนอื่นกูไม่เฮียอะไรนะแต่มึงเนี่ยไอสัตว์มาทำเฮียอะไร ไม่ต้องพูด
ก่อนไปก่อน
ขึ้นมา
<laughs> มีแต่คนแอบอ่ะ งานหึม
ครับใจเย็นครับใจเย็นครับ เป็นไรกันครับเนี่ย
ใครหนีกูเอาตายหมดนะ
อุ้ยเอาใจเย็นครับ
นี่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 ไอ้ผมผม
ต่อสิเขาเขาเขา
ผมขาวผม ผมขาวเข้ามานี่ ผมขาวผมจะบอกอะไรคุณมานี่
เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียก
เขาเขาตอนแรกเขาจะมาผมไปเจอเขาอะเขาบอกว่าเห็นน้องเขาไหม
ใครอะครับ
คนคนเมื่อกี้คุณเป็นน้องเขาไหม
อันไหนครับ
คนเสื้อชมพูอะครับ
ใช่ครับเด็กในแก๊งเขาครับ
หันมาหันมาหันมา ผมจะปกป้องคุณเอง สัญญา หันมาครับ
แล้วครับ
อ่าอ่าอ่าผมจะปกป้องคุณเองนะ
นี่ครับ
หนีไปกับผมเลยไหม
แล้วน้องในแก๊งหนูล่ะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะมาอีกแล้วเขาจะมากันเต็มแก๊งเลยรอบเนี้ยไม่ได้ยินเหรอเขาบอกว่าใครหนีกูตายนะกูจะเอามาหมดแก๊งเลย
หนูว่าหนูดีดีกว่า
มาขออีกอีกทีได้ไหมอะก่อนไป มาพี่ขออีกอีกทีได้ไหมอะก่อนไป กดเลย สู้ๆนะ พี่เป็นห่วง แอบแอบแอบอยู่นี่ได้ไหมอะ
ได้ค่ะได้
โอเค
ใจเย็น
พี่พี่เจเคนี่ต้องถ่ายให้ป้าดูด้วยไหมคะ
ต้องใครครับไม่มีนะครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
อ้าวคุณต๊อตติเหรอคะเนี่ย
เอ้าไม่ใช่ครับ พี่แหยบ
ชื่อ
พี่แย่ครับใช่ครับ
อย่ามิดไมค์ครับ
แย่มิดไหมครับอันเนี้ย
คุณลืมหรือเปล่าคะว่าคุณทักหนูไปแล้วนะ
ใครครับ
เอากูถามว่าใครออยเบลมา
ไม่รู้หนูมาทีหลัง
ไม่ได้มีแค่นี้นี่เมื่อกี้อ่ะอยู่ไหนอ่ะต้องให้เรียกเปล่าเลี้ยงคนเลยเปล่า
โอ้ชิบหายแล้ว เออเออเฮ้ย
เป็นเรื่องอีกแล้ว
เราไม่ไม่
เป็นเรื่อง
เงียบนะ
เออ
ไม่พูดอยู่แล้วพี่ก็
แต่แต่มึงมึงได้เบอร์เขาไว้แล้วนี่พัดนอกมึงก็
อะไร
เออ
ไม่ไม่พี่แต่มันนี่ก่อนพี่
พี่พี่พี่เปิดตะโกนพี่
นี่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 เขาอยู่นี่
ของกูมาไปไหนหมดอ่ะ
เฮ้ยมานี่มันมัน
คนอื่นกูไม่ว่านะกูบอกแล้วนะคนนี้กูไม่ใช่ว่ะ
กูกูมีกูสาวคนนั้นอ่ะเขากลัวไปลงแข่งไหมล่ะเขาอยู่คนเดียวเขากลัวอันนี้ไอ้ไอ้ไอ้หนุ่มทั้งห้า
ไหนไหนพี่
นี่เขาแอบอยู่นี่เขาแอบอยู่นี่เมื่อกี้แอบดูดปากเขาไปสองรอบ
ไหนไหนอ่ะ
หนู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 หันมาก่อนหันมาพี่ช่วยหนูแล้วเขาบอกว่ามันหายไปไหนเขาบอกเขากำลังจะกลับแล้วหนูหันมา กดมาหันมานี่กด
เฮ้ยเอเอปะ
อุ้ยอ่ะต่อเลยต่อเลยใครจะจูบต่อเร็วๆว่าอยากทำอะไรก็ทำอ่ะ
เขาเขาตามหาตัวหรือเปล่า
เออเขาตามนี่รออะไรอ่ะน่ะ
พี่ไอรีน
ครับ
โดนแน่พี่
พี่ว่าพี่โดนพี่เป็นคนซวนทุกคนเลย
หนูกระเป๋าเบอร์อะไรหนูไอรีนอ่ะ
หนูหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ
คนที่ชื่อรีฟายใช่ไหมคนนั้น
ไม่เป็นไรนะ
ใช่พี่ใช่
กับน้องๆที่มาเด้อ
ครับ
พี่โดเนทไปกี่ล้านเนี่ยพี่แล้ว
ต่อ
โดนเนทไปกี่ล้าน
กอดกันนะคะ
หกล้าน
กอด
โดนเนทไปหกล้าน น้องๆพี่อยาก เอ็กโอ
นะคะกอดกอด
กอดกอดเหมือนกันไม่เป็นไรนะครับกอดกอดกูอย่างสั่งเลยมานี่ดิ
กอดกอดค่ะ
โอ้มาครับมามามา
พี่ขอกอดด้วยได้ไหม
ไม่น่ากลัวอย่างที่หนูคิดหรอกมาพี่ขอกอดหน่อยหันมาครับนี่นี่นี่พี่กดก่อนแล้วครับเนี่ยคนอะไรครับ
อะไรอะคะ
เอ้ยนี่แลกขี้ฟันกันไปอุ้ยใครกระโดดน้ำหนีลงน้ำอ่ะไม่รู้แหละกูไปก่อนแหละไปก่อนแหละไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูซวยกูอยู่ตรงนั้นกูซวยไปตรงนี้ก่อนแหละ
เจมาเลยเหรอ
ป่าเลี้ยวเขามาเจมากูหนีมาฝั่งนี้
เจมาแล้วพี่
กูไม่รู้กูบอกไว้แกล้งไม่รู้หรอวะไอ้เหี้ยเขาจะมองเราเขาจะมองเราไม่ดีนะกูบอกก่อนนะ
เขาเรียกพี่ด้วยพี่ต๊อดอะ
ไม่กูไม่รู้กูไม่อยากรับรู้อะไรไงเดี๋ยวเขามองเราไม่ดีไงก็ให้เขาเคลียร์กัน
วิ่งไล่แล้วเขาจะมาหาเราแล้ว
อืมไอ้คนนี้คนนี้คนนี้มีปัญหาคนนี้
ใจเย็นครับ
เบลมากับน้องเบลไม่ได้มาทำอะไรจริง
ๆคนอื่นกูไม่ว่านะกูบอกแล้วนะ
เบลรู้
ไม่รู้เด้อดูบุหรี่แป๊บ
ถ้ามันจะหนีก็ไปเอามันออกแก๊งไม่ต้องมาเล่นกับกู
ไม่ใจเย็นนะคะ
ไปเรียกเพื่อนหน่อยได้ไหมครับ มันจะโดนออกแกล้งแล้วน่ะ ไม่ต้องหนี
ใช่ใครหนีไปไหน
บอก
ไอรีนหนี
อย่าบอกเขาอย่าหนีครับ
เอ้ย
ไอรินไปไหนแล้ว
ตามตามเขาตามเขามาคุยดี ตามมาคุยดีกว่า ตามมาคุยดีกว่าอย่าหนีเลยเขาโกรธแล้วเนี่ย
แล้วเดี๋ยวผมโทรให้อ่ะ
เดี๋ยวผมไปตามเขาเองครับเดี๋ยวไปตามให้ไปไปเจอครับ
เดี๋ยวผมไปดูพี่ต๊อด
กูกลัวว่ะมันอยู่ไหนวะ
เหมือนกันอะ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยมึงโทรตามเขาดีเขาจะโดนเด้งแก๊งแล้วน่ะ
ไม่รู้พี่หูฉุนจัดเลยผมบอกเลย
เฮ้ยเหี้ย
เอาเอาแล้วฮอมาอะไรเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวจัดเลยเนี่ย
กู
งานหึม
โอ้ยังไม่ทันลั่นจ้าเลย
เอ้ยร้านจ้าไอ้เหี้ย
วัดเจ็ดจุกเนี่ย
เขาหายอะโทรหาเขาหน่อยดิ
โทรโทรให้อยู่พี่
อ๋ออันนี้อะไร
ยังไงคะ
หนูยังอยากอยู่อยู่ค่ะหนูเพิ่งมาได้สองวันเองพี่ ให้หนูกลับหนึ่งจุดศูนย์แล้วเหรอ
อยู่ไหน
อยู่ที่เดิม
อยู่ไหนอยู่ที่เดิมมึงคุยกันอยู่ตรงเนี้ยนะอีเหี้ย
หายละ
เดิน
เดี๋ยวดิกลับกันยังไงเดี๋ยวพี่
มึงมึงฟังนะ ถ้ามันไม่รอดจริง
ตัวเราเองไม่มีค่าขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าไง
ๆกูจะลงไปทะเลด้านหน้า
ไม่มีค่าขนาดนี้ใส่สูตรมันทำไม
กูจะว่ายไปให้สุดอะ
ออกแก๊งไหม
ถูกแล้วครับ
ใครไป
แก๊งต้อง
ไม่งั้นดีเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวกูแจ้งใบให้หมดเลยไอ้พวกที่มันล่อสีล่อเซอร์กับกูกูซวย
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ
กูบอกก่อนนะถ้าเขาฉุนจริงเขาแจ้งใบอีกนะ
ใจเย็นครับ
แม่งระหว่างแจ้งใบพวกมันกับออกแก๊งเอาไหน
ไม่หรอตัวเองอ่ะหรือว่าไง
พี่ก็น่าจะรู้นะ
ใช่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าเขาเขาไอ้ไอ้แฟงถ้าเขาบอกว่าระหว่างแจ้งใบพวกมันกับออกแก๊งเอาไหนซวยยิ่งเนาะ
พี่ไปรับดิพี่ไปรับดิพี่แหย่
พี่พี่แย่ไปตอกมาแล้ว ตอกก่อนจะส่งเนาะ
แล้วหนูคิดว่าตัวเองไม่มีค่าเหรอคะ
ก็ไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ
หนูเข้าแก๊งพี่มันเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าหนูอยากเล่นแก๊งหญิงล้วนครับ
รอบที่แล้วพี่ไม่ว่าพี่ปล่อยทำไมอ่ะหนีทำไมอ่ะ
ขอโทษ หนูชวนทุกคนมาเอง
เอ้หนูคิดว่าตัวหนูเองไม่มีค่าเหรอ
ขอโทษ
แล้วหนูใส่สูท
มีค่าดิเนี่ยมีค่าสำหรับพวกพี่
ออกเลยหนูทำอะไรหนูก็ทำเลยเต็มที่
แล้วแล้วระหว่างแจ้งใบพวกมันกับหนูออกแก๊งกันหนูจะเอาไหนโอ้โหหนูยอมแจ้งใบดีกว่าค่ะโอ้ยสวยอีกกูไปหวานแล้วนะ sexual harassment อีก I'm so sorry โดน sexual อีก
พี่โอเคพี่ปล่อย พี่ปล่อยเอาเวลาแก๊งพี่ก็ปล่อยแต่พี่ไม่โอเคเอาเบลมาทำไม
ไม่มีรถเหมือนกัน
รถโดนลบ
รถโดนลบให้อยู่ด้วยกันก่อนกีตาร์
อุ้ยแล้วถ้าอยู่แล้วหนูโดนส้นตีนด้วย
ไม่โดนก็อยู่ด้วยก็อยู่นี่แหละ
อยู่ใช่
เกิดอะไรขึ้นจัดการให้
ในนี้มีใครมี
พี่ขอไว้คนเดียวนะเว้ยหนูจะทำอะไรพี่ไม่เคยว่าหนูเลยนะเว้ย
อืม
ทำไมต้องเป็นคนนี้วะ
อุ้ย
มาถึงแก
เขาเขาหมายถึงพี่ต๊อดนะพี่
ไม่ใช่
อ๋อ
อ่ะไปแล้วมานัวกันต่อเลยสาวๆอีกมนุษย์ป้าไปแล้วมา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 เดี๋ยวคิดไปเลยมนุษย์ป้าก็เป็นอย่างนี้แหละหนูจ๋าหันมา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 พี่โอเองเนาะไม่เป็นไรหรอกมาเห็นลายปลาคาร์ฟที่หลังพี่ป้ากว่าพี่จะได้พี่ไม่ใช่ง่ายๆนะมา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 โอ้โหกดกอดกันมากดมา
พี่ขึ้นปากหลามไปเขา
หนูกดมา
เขาเขาบอก
หนูได้ยินไหมเนี่ย
งอมหรือหรือเปล่าพี่
ไม่ต้องงอมสี่ห้าสามไม่แปลว่าไม่ไม่ใช่ว่าสี่ห้าเซงสักหน่อยนะมามาพี่จะพาหนูโอเองมากดดีหนูหนู อยู่ไหมนี่
งอมเนี่ย
งอมก็แผ่แม่เบี้ยเลยไหมล่ะ
ครับพี่ยกโซ
โอ้โหไอ้ยกไอ้ยกโทรมาแล้วเด็กไอ้ยกไอ้เหี้ยไอ้ยกมันมาโอ้โหโดนไอ้ยกอีกกูดูอยากทรงคาบ้านกูกอดแทบตายข้าพี่ยกโซดไอ้นั่นชอบเรียนโต๊ะขาวด้วยกูบอกก่อนซวยอ่ะลงทะเลน้ำเค็มแล้วด้วย
ว่าจะอ่ะแต่
ไม่ออก
เข้มงี้แหละครับ หัวหน้าแก๊งอ่ะ
ฮัลโหล
ไหนอยู่ไหน
อยู่ริมเลอยู่ริมเลเพื่อน
เดมึงจะบอกนะอยู่อยู่แถวเดียวกับเด็กกูเลยเนี่ย
ห้ามออกแก๊งเดี๋ยว
ไม่ได้อยู่เพื่อน
อ๋อเอาเอาอยู่ตรงไหนวะริมเลส่งโลมาให้กูหน่อยดิเดี๋ยวไปหา
เปล่า
เออเออเออ
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ต้องงอมนะมีพี่อยู่ไม่ต้องงอม
เออไม่ต้องงอมไม่ต้องงอมโทรหายกทำไมหนูมันมันหนูมาโดนลงโทษเลยเมื่อกี้หนูรับสายยกอ่ะมานี่หันมาเลย
ไอ้เรา
หัวขาวเอาหนูหันมาถ้าไม่หันพี่แทงหนูเลยนะ
กลับลงไปข้างล่างเหรอ
อ้าวหนู
กลับกลับไปตรงนู้นนะตรงอ่างนู้นอ่ะ
เด็กไอ้ยกมัน
ไม่เออเออเดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้พี่นั่งทำให้ทำปูนอะไรให้ทีนี้พี่ว่าพี่จะไม่นอนให้
ไม่เป็นไร
ไม่เอา เราต้องอยู่ด้วยกันเราเพิ่งเข้ามาเอง
มาได้วันนี้วันที่สองของวัน
พี่ยังไม่ได้ดันอาวุธพี่เลย ตั้งแต่พี่ดันอาวุธได้วันนั้นน่ะ
ไอ้โจ๊กเกอร์
แต่พี่ก็ต้องขึ้นบอกให้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาที่ผมขาดอะไรพี่บอกเลยเดี๋ยวมาเอาที่ผม
พี่ พี่ตีไม้ภูบวกหนึ่งได้แล้ว พี่
ไปแล้ว
บัตรฟรีมาวันนั้น
ไปแล้วกู อยู่ได้ไงล่ะน้องฟานเนาะไปเลยรถจ้าเดี๋ยวมานั่งเคลียร์เขาเข้าใจผิดอีกก็กูแบบ ไปรีบไปแล้วจ้า แกงบอกไม่แกงบอกไม่ได้ตอบสื่อ รถใครวะเนี่ยกูขโมยได้ไหมวะเนี่ย รถล็อกไม่นี่น้องเอ้ย กูเจเคด้วย กูไม่กล้าเปิดอ่านว่ะไอ้เหี้ย ชิบหายละ